สเต็ปเครื่องคันนี้อยู่ที่ ห้าสิบหก มิล นะครับ แต่ อยากขยับไซส์เพิ่ม ซี ซี เป็น ห้าสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกค้าก็เข้ามาจัด ประเด็นคือลูกค้าโบนัสออก สวัสดีครับผมช่างนัท N RP นะครับสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ที่จะมาอธิบายถึงรายละเอียดของเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี คันนี้นะครับ เป็นสเต็ป ใช้งาน ห้าสิบเก้า ชักเดิมนะครับ น้ำมัน อี ยี่สิบ นะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าใส่อะไรไปบ้าง
I want you out in the pouring rain. I want you down on your knees, praying to God that I feel the same. I'm right here, baby, so please hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. I swear to never let you down, and it's been eating me alive. You can take me home, you can never let me go. Hold me up, hold me up, and tie me, tie me down, down, and tie me, tie me.
โอเคครับ ก็ในเรื่องของรายละเอียดนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มีการเซตปลอกสูบความโตนอกอยู่ที่ หกสิบหก มิล ส่วนลูกสูบแหวนใช้เป็นงานของ ไมตอน X ขนาด ห้าสิบเก้า มิลนะครับ ฝาสูบใช้สเปคใบวาล์วอยู่ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ แคมซิ่ง N RP เรือนลิ้นเร่งขนาด สามสิบ มิล นะครับ หัวฉีด แปด ดับเบิล ไอ จ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี นะครับ สปริงวาล์วแต่งรับรอบถึง หนึ่งพันสองร้อย รอบ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะครับ แล้วก็ท่อสร้างปลายเดิมนะอ้วนเอาเงิน
Okay.
เป็นงานผ่าหมกไส้ตะแกรง นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างสำคัญ นั่นก็คือกล่องไฟซิ่ง เอ พี ไอ Tech นะครับ ที่เป็นตัว ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้สมบูรณ์ และทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นปั๊มติ๊กเดิมโรงงานนะครับ ยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ เพราะว่าในเรื่องของปั๊มติ๊ก แอล อี ดี เนี่ย มีแรงดันที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บวกกับในเรื่องของที่ว่า รถเนี่ยยังถือว่ามีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าหน้าไมล์นี่ก็วิ่งได้อยู่ประมาณโอ้ก็สองหมื่นกว่าแล้วนะ นะครับ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ก็ถือว่าได้นะครับ ก็ ตอนที่ผมทำเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ก็ไล่เช็คตั้งแต่แรงดันปั๊มมาก่อนแล้วนะครับ ว่าแรงดันปั๊มปกติไหมนะครับ ก่อนที่จะทำการตีราคา ทำรถให้กับลูกค้านะครับ แรงดันน้ำมันยังใช้ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อ่า รายละเอียด หลายท่านสะดุดตรงที่ว่า เอ้ย ลูกสูบแหวน ห้าสิบเก้า มิล ทำไมใช้วาล์วยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการ น้ำมันเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ นะครับ นี่คือโจทย์ที่ผมได้รับมาจากลูกค้า เพราะฉะนั้นในเรื่องของขนาดใบวาล์วเนี่ยที่ผมเลือกใช้ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ เนี่ย เนื่องจากว่าการที่ผมปาดเซตหัวลูกเนี่ยจะเป็นทรงหัวลูกเรียบนะครับ จะไม่ได้เน้นกำลังอัดนะครับ คันนี้ตอนนี้ผมเซตกำลังอัดไว้อยู่ที่ สองร้อย นะครับ สองร้อย ปอนด์นะครับ อ่า เพราะฉะนั้น คือในเรื่องของ พอเราปาดหัวลูกเรียบไปแล้วเนี่ยนะครับกำลังอัดจะน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นแรงดูดในกระบอกสูบก็จะน้อยตาม นะครับ ถ้าใส่วาล์วถามว่าจริงๆแล้วถ้าใส่วาล์วสามสิบ ยี่สิบหกได้ไหมโอเคไหมมันก็ได้ครับ แต่ ถ้าใช้วาล์วสามสิบ ยี่สิบหกเนี่ยผมมองว่าขนาดใบวาล์วมันอาจจะใหญ่เกินไปนะครับ ใน step สไตล์งานของผมนะ นะครับ แล้วก็บวกกันในเรื่องของที่ว่าน้ำหนักตัวลูกค้าเนี่ยเยอะด้วย นะครับ ถ้าใช้วาล์วโตเนี่ย รถมันอาจจะมีอาการรอลอกค่อนข้างเยอะ นะครับ ถ้าเป็นเสมอว่าอย่างน้ำหนักตัวผมเอง นะครับ หรือถ้าเป็นรถผมเองเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าผมก็ใช้วาล์วสามสิบ ยี่สิบหกนั่นแหละ หรือไม่ก็ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า แต่ในเนื่องจากว่ารถคันนี้คือ เซ็ตกำลังอัดน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดูดในกระบอกสูบก็ต้องน้อยตาม ในเรื่องของขนาดใบวาล์วก็ ผมก็เลยต้องขยับลงมาเล็กตามเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า มัน คือพอเราใส่ อ่ะพูดง่ายๆว่าให้วาล์วอ่ะมันสัมพันธ์กับแรงดูดในกระบอกสูบ โอเคนะครับ ก็จะอยู่ในรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ถ้าสำหรับท่านใดที่ คิดว่าเอ้ย ทำแปลกแตกต่างไปจากคนอื่นที่เขา เคยเห็นคนนู้นเคยเห็นเจ้านี้ใส่ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าใส่สามสิบ ยี่สิบหกใน step อ่าห้าเก้านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าในเรื่องของการทำเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ มันมีแต่รายละเอียดหน้างานแล้วก็โจทย์ที่เราได้รับจากลูกค้าว่า เขาต้องการรถสเปคแบบไหนใช้งานยังไง นะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงอะไรแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
โอเคครับ ก็สำหรับงานนี้นะครับ ผมไล่สเตอร์จบส่งงานไว้อยู่ที่ สิบสี่ สามสี่ นะครับ เพราะว่าในเรื่องของน้ำหนักตัวลูกค้านะครับ น้ำหนักลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบกิโลนะครับ เป็นคนหุ่นสูงนะครับ เป็นคนหุ่นสูงตัวใหญ่นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบกิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคือแล้วเขาเนี่ยไม่ชอบรถ คือเขาไม่ใช่สายหมอบนะครับ เขาไม่เชิงว่าเป็นสายหมอบโดยตรง แต่คือสาเหตุที่เขานำรถมาทำเครื่องยนต์มาอัพซีซีเครื่องเนี่ย เนื่องจากว่าต้องการให้รถมีอัตราการเร่งที่ดีขึ้น แล้วก็มีแรงบิดแรง torque ที่สูงขึ้น สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยให้มันกระฉับกระเฉงกว่ารถเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วสูงสุดสำหรับความเร็วหน้าไมล์รถคันนี้นะครับ ที่ผมไป test งานมาเนี่ยวิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ วิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบในระยะทาง ห้าถึงหกร้อย เมตร รถหมดแล้วนะครับ ไม่เดินแล้วตันด้านนะครับ ไม่เดินแล้ว ถ้าต้องการความเร็วที่สูงกว่านี้ก็ต้องไล่สเตอร์ลง แต่การทดสเตอร์ลง มันก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ ในการใช้งานของลูกค้าของผมได้นะครับ ก็เลยต้องจบส่งงานในสเต็ปสเตอร์เบอร์นี้นะครับ โอเคครับผม